สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาติดตามเรื่องราวสำคัญที่แฟนๆรอคอยนั่นก็คือการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียแล้วรอกันมานานนะครับเพื่อนร่วมสายของเราหลายๆทีมมีการประกาศรายชื่อไปหมดแล้วแล้วก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องขณะที่ไทยเองครับการรวมตัวกันไม่มีการฝึกซ้อมสำหรับทีมชุดนี้ที่เรียกกันเข้ามานะครับส่วนใหญ่เนี่ยการฝึกซ้อมในมินิแคมป์10 วันแทบจะไม่มีนักเตะหลุดมาถึงชุดนี้เต็มที่2หรือ3คนผมเคยเก็งข้อสอบไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกรงเอาไว้เนี่ยทั้งหมด17คนแล้วผมบวกเพิ่มมาได้อีก5คนเป็น22แต่ว่ายังไม่ครบทั้งหมด28คนตามข่าวที่บอกไว้ว่าจะเรียกมาเท่านี้แล้วอาจจะไม่มีการตัดตัวเดินทางไปทั้งหมดเลยถึงแม้ว่าจะส่งชื่อแข่งขันได้เพียงแค่23คนก็ตามฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่าจากรายชื่อที่ผมได้เก็งเอาไว้แล้วรายชื่อที่ออกมามีใครกันบ้างอันนี้ final ของจริงแล้วนะครับประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูด้วยนะครับว่าแต่ละคนมีที่มาที่ไปอย่างไรและสิ่งสำคัญที่แฟนๆรอคอยก็คือใครจะเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างและระบบการเล่นกับวิธีการทรงแบบนี้มันจะไหวหรือไม่ไหวกับการซ้อม 4-5 วันภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรวุธ ศรีมะฆะถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูรายชื่อนักเตะทั้งหมดกันครับผู้รักษาประตูต้องติดมา3คนอยู่แล้วนะครับเริ่มจากเกียรติพลอุดมจากราชประชาในไทยลีก2กิติศักดิ์ชาวดอนจากอุดรธานี FC ในไทยลีก2และรณชาติภูชุมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีก1กองหลังเรียกเข้ามา11คนประกอบไปด้วยนาคินวิเศษชาติจากแบงคอกยูไนเต็ดในไทยลีก1จตุรพัฒน์สัตธรรมจากการท่าเรือในไทยลีก1อนุศักดิ์ใจเพชรจากสุโขทัยในไทยลีก2วันชาติชูสงจากอุทัยธานี FC ในไทยลีก3สัมพันธ์เกษีจากชลบุรี FC ในไทยลีก1ธวัชชัยอินประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีก1โจนาธานเข็มดีจากสโมสรโอบีโอเดนเซ่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์กชนพัฒน์บัวพันธ์จากราชประชาในไทยลีก2อันโตนิโอแสนใจรักจากชลบุรี FC ในไทยลีก1กฤษณพลบุญชารีจากแบงคอกยูไนเต็ดในไทยลีก1และธีรพัฒน์เลาหบุตรจากอยุธยายูไนเต็ดในไทยลีก2กองกลาง8คนประกอบไปด้วยอิรฟานดอเลาะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีก1สกุลชัยแสงโทโพจากเกษตรศาสตร์ FC ในไทยลีก2ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษตะวันโคสุโพ และพงษ์รวิทย์จันทวงศ์จากเชียงใหม่ FC ในไทยลีก 2 ชยธรเทพสุวรรณวรจากแบงคอกยูไนเต็ดในไทยลีก 1 เบนจามินเดวิสจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดในลีกวันของอังกฤษและสิทธาบุลล่าจากสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดในไทยลีก 3 ส่วนกองหน้าติดทั้งหมด 4 คนคือจักริดพาลพลจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดในไทยลีก 1 กรวิทย์ทัศาจากเมืองทองยูไนเต็ดในไทยลีก 1 ธีรศักดิ์เผยพิมายจากสโมสรพรามแบงคอกในไทยลีก 3 และกัตพลคีรีแรงจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดในไทยลีก 1 ส่วนคนที่ขาดไปนะครับจริงๆเนี่ยเรียกมาทั้งหมด 28 คนในการทำเอกสารแล้วก็เดินเรื่องทุกอย่างจนสุดท้ายเนี่ยนะครับนักเตะคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่มาดามแป้งชื่นชอบเป็นพิเศษแต่มีปัญหาเรื่องของเอกสารเพราะว่าเขายังไม่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็หวังเหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะมีโอกาสเดินทางไปสมทบกับทีมที่มองโกเลียเพื่อฝึกซ้อมและดูฟอร์มว่าถ้าเขาถึงจริงเขาดีจริงเขาสนใจจะเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคตหรือไม่นักเตะคนนี้เคยเป็นข่าวในโซเชียลมีเดียมาแล้วนะครับนั่นก็คือโอเว่นชาลีครับปัจจุบันเขาเป็นนักเตะในวัย 18 ปีเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมคุณพ่อเป็นคนไทยส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนเบลเยียมและเขาเนี่ยก็เกิดที่ประเทศเบลเยียมทำให้โอเว่นชาลีถือ2สัญชาติในปัจจุบันเล่นให้กับทีมเยาวชนของสโมสรแซงทุยดองทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียมรุ่น U19 ปีโดยตามข่าวเนี่ยเขาเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาตกเป็นที่สนใจของแฟนบอลไทยจากการแนะนำของตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับ OH ลูเวนในจูปิแลลีกสูงสุดของเบลเยียมณปัจจุบันนั่นเองและนี่คือตัวละครลับที่ทีมงานมาดามแป้งพยายามจะติดต่อและดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับโอเคล่ะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์สำหรับตัวผู้เล่นในบ้านเราเนื่องจากว่าฟุตบอลไทยลีกไม่ได้หยุดการแข่งขันมันก็เลยทำให้นักเตะตัวหลักหลายคนที่อยู่ในข่ายต้องรับใช้สโมสรในการแข่งขันลีกซึ่งมันก็เสียหายนะครับถ้าเกิดสโมสรจะต้องทำเพื่อชาติแล้วสุดท้ายสโมสรของพวกเขาได้รับความเสียหายจากโปรแกรมการแข่งขันลีกซึ่งหลายทีมเป็นทีมใหญ่และต้องมีโปรแกรมเจอกันเองในช่วงการแข่งขันของฟุตบอล U23 ที่เตะคาบเกี่ยวกันที่มองโกเลียด้วยเคสแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราวางโปรแกรมการแข่งขันให้ดีและเราต้องเลือกนะครับทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำไปพร้อมๆกันไม่ได้ถ้าหวังจะให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จและต้องการใช้นักเตะที่ดีที่สุดคุณต้องหยุดลีกแต่เมื่อไม่หยุดลีกแล้วนี่แหละครับคือนักเตะที่เราสามารถจะดึงมาร่วมทีมได้แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับถึงณตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมในไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ที่ยอมปล่อยนักเตะมาร่วมทีมชาติเพราะว่านี่เป็นชื่อเสียงของสโมสรเขาเป็นโอกาสของเด็กๆที่จะได้พิสูจน์ตัวเองด้วยเรามาจัดทีมกันดีกว่านะครับผมเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งและสัญญากับพวกเราไว้ว่าถ้าเกิดได้รายชื่อที่ชัดเจนแบบ final แล้วผมจะจัดทีมใหม่ และก็มีเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมต้องจัดให้ดูกันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ของผมถ้าผมคิดว่าผมชอบแล้วมันออกมาน่าจะดีเราก็มาพูดคุยกันมาคอมเมนต์กันให้มันสนุกในโซเชียลมีเดียแล้วเราค่อยมาติดตามกันนะครับว่าการแข่งขันจริงมันจะออกมาแบบไหนเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนต้องผ่านการฝึกซ้อมเพื่อตัดตัวและจัดทีมส่วนระบบที่ผมชอบนะครับผมเคยทำไป 4-2-3-1 น่าจะเป็นเชฟที่ลงตัวสำหรับการเล่นณปัจจุบันของทีมชาติไทยที่เป็นระบบสากลเป็นเทรนด์ฟุตบอลณปัจจุบันไปดูกันหน่อยนะครับว่าผมจะเปลี่ยนแปลงจากผังก่อนหน้านี้ที่เคยทำในคลิปก่อนมากน้อยแค่ไหนครับเริ่มกันตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นเกียรติพลอุดมนะครับถ้าชุดนี้ผมมองว่าเขาก็น่าจะสม่ำเสมอที่สุดแล้วก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องรูปร่างก็ดีอยู่ที่ว่าจะตื่นสนามในการลงเล่นในนามทีมชาติหรือเปล่าเท่านั้นเองโดยลงเล่นไปแล้ว8เกมในศึกไทยลีก2ซึ่งเอาจริงๆนะครับผลงานของเขาเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นแกนหลักของราชประชาตั้งแต่ไทยลีก3แล้วก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มขึ้นจริงๆเนี่ยเกือบจะได้ขึ้นไปเป็นมือ2ของฉัตรชัยบุตรพรหมในนามของ BG ปทุมด้วยส่วนแผงแบ็กโฟหลัง4พูดถึงแบ็คขวาหน่อยแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้สัมพันธ์เกษีเพราะว่านี่คือจุดอ่อนของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีชุดนี้เพราะว่าขาดแบ็คขวาธรรมชาติจริงๆนาคินเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมคาดการเอาไว้ว่าจะต้องถูกเรียกตัวตั้งแต่ชุดก่อนหน้านี้ในการเกณฑ์ข้อสอบไปแล้วแต่สุดท้ายนะครับถ้าติดมาจริงๆทั้งที่นาคินยังไม่มีเกมกับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดเนื่องจากตกเป็นตัวสำรองของพริสตองโดเบียดไม่ไหวจริงๆนะครับในทีมชุดใหญ่ผมก็สอบถามข้อมูลตรงนี้มาล่าสุดทราบมานะครับว่าทางโค้ชโย่งวรวุธ ศรีมะฆะเนี่ยมีการติดต่อทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมแข้งเทพและถามว่านาคินวิเศษชาติเนี่ยไม่มีเกมเล่นสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงโค้ชแบนก็บอกว่าไม่มีปัญหาถ้าเกิดจะปล่อยไปให้กับทีมชาติโค้ชแบนยินดีแต่ต้องชัดเจนว่าจะเอาไปใช้จริงหรือเปล่าสุดท้ายเลยนะครับเพราะบอกว่าเล่นแบ็คขวาอยู่แล้วและนาคินเองก็ถือเป็นแบ็คขวาตัวหลักตั้งแต่เยาวชนชุด U18 ปีแต่ว่าช่วงหลังพอขึ้นมาเล่นสู่สโมสรชุดใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีเกมมันก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องวัดใจทีมงานของโค้ชโย่งแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้นะครับด้วยความสนิทชิดเชื้อของโค้ชโย่งและก็โค้ชแบนที่เล่นฟุตบอลทีมชาติมาด้วยกันสมัยทีมก็เลยกลายเป็นว่าโค้ชแบนซ้อมนาคินวิเศษชาติในตำแหน่งแบ็คขวาต่อเนื่องมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่โค้ชโย่งจะมาคุมทีมทำให้เขานั้นมีโอกาสพัฒนาตัวเองมากขึ้นและตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีเกมเลยในการแข่งขันลีกแต่ผมถือว่าให้อภัยแล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ใน squad ทีมและสโมสรที่เป็นทีมใหญ่น่าจะได้รับการ train มาดีพอสมควรก็เลยมองว่าขอเปลี่ยนตำแหน่งนี้ครับเอาแบ็คขวาธรรมชาติอย่างนาคินวิเศษชาติแทนที่ของสัมพันธ์เกษีส่วนซ้ายเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นะครับยังคงใช้จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมจากการท่าเรือ ดึงมาแบบนี้แล้วยังไงก็ต้องเอาและผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเป็นถึงกัปตันทีมไปด้วยซ้ำไปส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยจริงๆหลากหลายนะครับแต่ผมยังมองไปที่อันโตนิโอแสนใจรักลูกครึ่งไทยสวีเดนจากชลบุรีจะจับคู่กับโจนาธานเข็มดีลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่ค้าแข่งกับ OB โอเดนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กอยู่ส่วนแดนกลางจะเป็นอิรฟานดอเลาะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับสโมสรปราสาทสายฟ้าจะไม่ปล่อยตัวแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้นะครับเนื่องจากว่าช่วงหลังน้องเองก็ไม่ได้มีเกมเลยหลังจากออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแมตช์แรกของฤดูกาลที่พบกับสุพรรณบุรีเล่นไปได้สัก52นาทีได้ผมจำไม่ผิดนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกและเขาก็หายจาก squad ทีมชุดหลักไปเลยเพราะว่าแบ็กซ้ายเนี่ยก็มีการใช้ชุติพลทองแท้ก่อนจะมาลงตัวที่ปิยพลผานิชกุลที่มายึดตำแหน่งตัวจริงจนถึงปัจจุบันพอเป็นแบบนี้นะครับได้อิรฟานมาเชื่อมตรงกลางเพราะว่าตำแหน่งแท้จริงของเขาคือมิดฟิลด์นี่แหละครับและเป็นตัวขับเคลื่อนเกมที่ดีอีกหนึ่งคนเป็นตัว holding บอลช่วยตัดบอลได้ด้วยประสบการณ์ในการฝึกซ้อมจากคุณภาพของบุรีรัมย์ก็เชื่อว่าถึงแม้จะไม่มีเกมในช่วงหลังแต่เขาสามารถที่จะมาช่วยยกระดับทีมชุดนี้ได้จากความเก่าเกมที่เคยติดเยาวชนทีมชาติมาแล้วก่อนหน้านี้ส่วนคู่หูตรงกลางผมยังชอบไปที่พงษ์รวิทย์จันทวงศ์นักเตะจากเชียงใหม่ FC ก็เป็นเด็กฝึกของ BG นั่นแหละครับแล้วก็อดีตเคยไปเล่นกับทางเซเรโซโอซาก้าทีมในเครือพันธมิตรของทาง BG ในระดับ J3 มาแล้วก็คิดว่าด้วยผลงานในลีกที่ลงไปแล้ว8เกมยิง2ประตูน่าจะเหมาะสมที่ทำให้เขานั้นเป็นตัวหลักในทีมชุดนี้ได้ส่วนแผงเกมรุกนะครับ3ประสานเริ่มจากด้านขวาเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเบนจามินเดวิสลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ปัจจุบันนั้นอยู่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดที่อังกฤษและสโมสรเขายินดีปล่อยมารับใช้ทีมชาติไทยส่วนซ้ายเป็นตะวันโคสุโพเพื่อร่วมทีมของพงษ์รวิทย์ที่เชียงใหม่ FC ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ผลงานยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับลงสนามไป8นัดยิง2ประตูเท่ากับทางพงษ์รวิทย์นี่ก็เป็นอดีตเด็กฝึกของทาง BG ที่ไปเล่นให้กับสโมสรเซเรโซโอซาก้าถึง2ฤดูกาลในสัญญายืมตัวมาแล้วเหมือนกันถึงแม้จะเป็น J League 3แต่เขาเองก็ได้ประสบการณ์มากมายกับชีวิตในต่างแดนและผมเชื่อว่าจะช่วยให้คำแนะนำหลายๆคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ต่างแดนกับการลงแข่งขันในนามทีมชาติได้เป็นอย่างดีแน่นอนส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่า attacking midfield ซึ่งเป็นคนสำคัญ playmaker บัญชาการเกมเป็น number 10 ของทีมชุดนี้ก็คือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแข้งดังจากเลสเตอร์ซิตี้ที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยก็ไปขอตัวมาจากคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งสุดท้ายทางจิ้งจอกสยามเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอยากให้เด็กมีเกมลงเล่นหลังจากที่ยังไม่สามารถเบียดขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ได้แบบจริงๆจังๆก็เอาเป็นว่าธนวัฒน์จะได้มาเคาะสนิมแล้วก็เรียกความมั่นใจในเกมระดับชาติและก็จะเล่นเต็มๆในฐานะจอมทัพอยู่ในนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันเราคงจะได้เห็นคลาสฟุตบอลที่แท้จริงของเขาสักทีหนึ่งในการแข่งขันท่ามกลางสภาพอากาศหนาวที่คุ้นเคยกับธนวัฒน์เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเล่นทีมชาติชุดใหญ่ของนิชิโนะ ในบอลโลกรอบคัดเลือกที่ UAE อากาศมันค่อนข้างจะร้อนครับธนวัฒน์ก็เลยลงเล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าครั้งนี้ครับโอ้โหอากาศติดลบแบบนี้ครับเข้าทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแน่นอนรวมถึงเบนจามินเดวิสและก็โจนาธานเข็มดีแน่แต่ที่เหลือเนี่ยนะครับนักเตะไทยจะปรับตัวยังไงก็อยู่ที่ทีมงานสตาฟแล้วนะครับจะหาวิธีการให้พวกเขานั้นฝึกเคลื่อนที่ตลอดเวลาเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกายในการลงแข่งขันตลอดให้ได้ส่วนกองหน้าตัวเป้าต้องเป็นกรวิทย์ ทสาศูนย์หน้าจากเมืองทองยูไนเต็ดครับส่วนอีกหนึ่งแผนก็น่าสนใจนะครับหลัง4ดูแล้วยังเห็นภาพอีกแบบหนึ่งผมอยากให้ดูหลัง3นะครับบางทีเสียดายผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่ควรจะได้รวมตัวกันสมมุติว่าโจทานเข็มดีกับอันโตนิโอแสนใจรักบางคนมองว่าเป็นลูกครึ่งเหมือนกันแล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษกันได้ดีแต่ว่าการจะพูดคุยกับผู้เล่นที่เป็นคนไทยบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันก็ต้องใช้หลัง3นี่แหละครับหาตัวที่เป็นนักเตะไทยคอยเชื่อมเกมคอยสั่งการและสื่อสารกับผู้รักษาประตูฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับแผนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเล่นหลัง3ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเราอาจจะเป็นฟุตบอลที่ย้อนกลับมาเป็นสมัยเก่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับระบบที่เราประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลไทยก็คือหลัง3จนถึงณปัจจุบันนี่แหละครับไปดูกันหน่อยนะครับระบบที่ผมจัดไว้คือ 3-5-2 ครับประตูก็ยังคงเป็นเกียรติพลอุดมเหมือนเดิมครับส่วน3กองหลังเนี่ยผมมองว่าถ้ายืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก3คนผมจะให้ธีรพัฒน์เลาหบุตรจากอยุธยายูไนเต็ดเป็นตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็อดีตเยาวชนทีมชาติ U18 ปีเหมือนกันผมก็เห็นเขาเล่นมาชุดเดียวกับกฤษดากาแมนที่ไปเป็นแชมป์ U18 ชิงแชมป์อาเซียนที่พม่าเป็นเจ้าภาพนั่นแหละครับส่วนทางขวาใกล้ๆเนี่ยก็คงจะเล็งไปที่อนุศักดิ์ใจเพชรจากสุโขทัย FC ในไทยลีก 2 คนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเกมในไทยลีก 2 ฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้ลงเล่นในไทยลีก 1 ในตำแหน่งแบ็คขวาบางเกมอยู่เหมือนกันแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีและเป็นอดีตเยาวชน U19 ทีมชาติไทยมาแล้วเหมือนกันรูปร่างก็ถือว่าดีเหมือนกันส่วนฝั่งซ้ายก็จะใช้จุลธานเข็มดีเนี่ยแหละครับต่อกันที่วิงแบ็คซ้ายก็ยังคงดันจัตุรพัฒน์สัตธรรมไปเล่นเหมือนกันส่วนทางขวาเนี่ยผมมองไปที่ตะวันโคสุโพแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางยังคงเป็นอิรฟานดอล็อกกับพงษ์รวิทย์จันทวงศ์แล้วก็มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเคลื่อนเกมตรงกลางคอยสวิตช์บอลซ้ายทีขวาทีแล้วก็จ่ายบอลทะลุช่องยัดให้กับคู่หน้าซึ่งถ้าเป็นคู่หน้า2เนี่ยนะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่ากรวิทย์ ทสาเนี่ยเราเห็นฟอร์มกันอยู่แล้วกับเมืองทองเป็นสำรองอยู่บ่อยครั้งนะครับมีโอกาสลงมาช่วยเปลี่ยนเกมอยู่บ้างกับการใช้งานของมาริโอยูรอฟสกี้ในฤดูกาลนี้ส่วนอีกหนึ่งคนคนนี้น่าสนใจนะครับจักริดพาลพลอันนี้ถือว่ามาแรงแซงทางโค้งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นสำรองซะส่วนใหญ่แต่ช่วงหลังเนี่ยมายึดตำแหน่งตัวจริงใน4เกมหลังสุดทำให้ลงสนามไปแล้ว7นัดเป็นตัวจริง4และก็สำรอง3นักเตะคนนี้จริงๆเนี่ยควรจะใส่สกอร์นับ1ไปแล้วบนเวทีลีกสูงสุดถ้าไม่โดน VAR ปฏิเสธจากจังหวะที่ยิงให้ทีมขึ้นนำโคราชไป 2-0 แต่สุดท้ายเนี่ย มันมีจังหวะการล้ำหน้ากันไปก่อนทำให้เขาอดแจ้งเกิดในการยิงประตูสำหรับเกมนัดนั้นนะครับแต่สุดท้ายด้วยฟอร์มโดยรวมเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครติดตามไทยลีก1ในช่วง 6-7 เกมตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้มีโอกาสลงเล่นคู่กับอิฟซันเมโลในตำแหน่งแดนหน้าเลยนะครับแล้วก็ลากเลื้อยป่วนเกมได้ดีซะเหลือเกินทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งจะก้าวขึ้นมาเล่นบนเวทีลีกสูงสุดก่อนนี้เนี่ยเล่นในลีกรองนะครับน่าสนใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าจะมองเรื่องของวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะครับสำหรับการที่เด็กชุดนี้จะต้องไปเพราะว่าถ้าเราจะฟื้นฝอยหาตะเข็บว่าทำไมลีกมันถึงไม่หยุดมันติดปัญหาตรงไหนเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับและผมพูดถึงปัญหาทั้งหมดไปหมดแล้วแต่ในเมื่อมันไม่มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้ในการที่เราจะแก้ไขกันเราต้องเดินหน้าต่อและ move on ไปแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเชียร์ในฐานะแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยให้กำลังใจกันหน่อยนะครับนักเตะทุกคนจะรวมตัวกันวันที่18ตุลาคมวันจันทร์นะครับโปรแกรมวันที่ 16-17 ของบอลลีกเนี่ยก็จะแข่งขันกันทั้งไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3ใครที่มีรายชื่อก็จะต้องไปรวมตัวกันให้ทัน ในวันจันทร์นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเที่ยวบินนะครับ OM 3701 Mongolian Airlines สิ่งสำคัญก็คือเดินทาง 11 โมงแล้วไปถึงที่นั่น 6 โมงเย็นอันนี้ก็ถือว่าย่อยระยะเวลาในการเดินทางได้เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีโปรแกรมย่อยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยต้องมีการทยอย swab test ตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แบ่งตามโปรแกรมนะครับ swab test ก็จะรู้ผลภายใน 3-4 ชั่วโมงก็แยกชุดกันนะครับใครที่เสร็จก่อนลงโปรแกรมก่อนหรือว่าตรวจกับสโมสรได้ก็ส่งผลยืนยันกลับมาก็หวังว่า27 คนที่เรียกเอาไว้จะไม่มีใครติดโควิดเพิ่มเติมนะครับของพวกนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับมันห้ามกันไม่ได้ถ้าเกิดว่าติดกันไปแล้วเนี่ยนะครับเหลือกี่คนก็ต้องไปต้องสู้เอาเป็นว่าขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโควิด -19 ได้มีโอกาสไปโชว์ฟอร์มให้กับทีมชาติไทยแล้วก็ได้นักเตะ 23 คนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เน้นย้ำโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับทีมไทยอยู่ในกลุ่ม J ร่วมสายกับทางลาวมองโกเลียเจ้าภาพแล้วก็มาเลเซียลาวกับมาเลเซียก็2ทีมในโซนอาเซียนแต่ว่าสิ่งสำคัญทั้ง3ทีมผมเตรียมการบ้านไว้ให้พวกเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังว่า ทีมคู่แข่งในสายเราเขาเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างในการเจอกับทีมชาติไทยและคู่แข่งทีมอื่นๆในสายเพราะเขาก็หวังที่จะเข้ารอบเหมือนกันรวมถึงประสบการณ์ในมองโกเลียของนักเตะบางคนที่ผ่านสังเวียนการแข่งขันที่นั่นมาแล้วมันหนาวยังไงมันเล่นยากยังไงเราจะมาเล่าให้ฟังให้มันเห็นภาพให้ฟุตบอลรายการนี้มันน่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะโปรแกรมเนี่ยมันไม่ทับซ้อนไทยลีกเลยนะครับมันเป็นโปรแกรมที่เตะในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆซึ่งเราจะได้ดูโปรแกรมแบบนี้นะครับเพราะว่าที่มองโกเลียเนี่ยเขาจะเร็วกว่าเรา1ชั่วโมงต้องเตะ ตอนแดดมีนะครับเพราะว่าอากาศที่นั่นมันติดลบเตะตอนแดดมีเนี่ยนักเตะยังหนาวเลยเพราะถ้าเกิดว่าเตะตอนกลางคืนโอ้โหอยู่ไม่ได้นะครับน้ำแข็งจับกันหมดเอาเป็นว่าโปรแกรมไล่เรียงกันหน่อยนะครับนัดแรก25ตุลาคมเตะเวลา 10 โมงตามเวลาประเทศไทยพบกับทีมชาติมองโกเลีย28ตุลาคมเตะเวลาบ่าย 2ตามเวลาไทยเจอกับทีมชาติลาวแล้วก็31ตุลาคมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเตะเวลา 10 โมงตามเวลาไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับก็หวังว่าเราจะผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยนะครับรายการนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าภาพอุซเบกิสถานยืนรอไปแล้ว1ทีมก็จะทั้งหมด16ทีมเข้ารอบนับ1ที่อุซเบกิสถานมี11กลุ่มนะครับเอาแชมป์กลุ่มเข้าบวกกับอุซเบเป็น12แล้วก็เอาอีก4ทีมอันดับ2ที่ดีที่สุดจาก11กลุ่มเข้าไปครบแล้ว16ทีมเราเลือกได้นะครับเราจะเป็นที่1หรือที่2เป็นที่1เข้าแบบอัตโนมัติเป็นที่2ต้องมาลุ้นว่าจะเป็น1ใน4ของอันดับ2ที่ดีที่สุดได้หรือไม่และทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้เดี๋ยวตามมาต่อนะครับคอนเทนต์ของ U23 ยังน่าสนใจอีกหลายประเด็นที่เราจะต้องเล่าให้ฟังกันเพื่อความชัดเจนวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ